ต้นไม้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนหนองแวงวิทยา ต้นที่2ต้นหูกวาง ชื่อท้องถิ่นโคนตาแปนราธิวาส ดัดมือ ตัดมือ ตัง ตาปัง พิษณุโลก และสตู หลุมปัง สุราษฎร์ธานี ลักษณะลำต้น ต้นหูกวางเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีลำต้นตรงแตกกิ่งเป็นชั้นๆในแนวราบ เปลือกต้นมีสีเทา แตกเป็นร่องตื้นๆและลอกออกเป็นสะเก็ดเล็กๆ ลักษณะใบ ใบหูกวางจัดเป็นใบเดี่ยว มีสีเขียวอ่อนเมื่อแตกใบใหม่และเมื่อแก่จะมีสีเหลืองถึงน้ำตาล ใบจะแตกเรียงสลับบริเวณปลายกิ่ง มีรูปไข่กลับด้าน กว้างประมาณ 8-15 เซนติเมตร ยาวประมาณ 12-15 เซนติเมตร ปลายกิ่งมีติ่งแหลม ส่วนโคนใบมีลักษณะสอบแคบ เว้า และมีต่อมหนึ่งคู่ แผ่นใบมีลักษณะหนา และมีขนนุ่มปกคลุม ผลัดใบในฤดูหนาว การขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ด หรือปักชำกิ่ง เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีการระบายน้ำได้ดี อย่างดินร่วนควรปลูกบนดินทราย การใช้ประโยชน์ 1. เนื้อไม้นำมาแปรรูปเป็นแผ่นไม้สำหรับก่อสร้างบ้าน 2. กิ่งและเนื้อไม้ขนาดเล็กนำมาเป็นฟืน 3. ใบนำมาบดหรือต้มทำย้อมสีผ้า สรรพคุณทางยา ต้นช่วยบรรเทาอาการแก้หวัด รากช่วยรักษาอาการประจำเดือน เปลือกใช้รักษาโรคตับ ใบช่วยขับเหงื่อลดไข้ และต่อมทอนซิลอักเสบ